การทำงานของโดรน จี ซี เอส ไนน์ รุ่น หก ลิตรนะครับ ขั้นตอนแรก เริ่มต้นจากการ กางใบพัด ทั้งสี่ใบนะครับ หลังจากนั้น ก็กางก้านฉีดยานะครับ ทั้งสองฝั่ง หลังจากกางก้านฉีดยาเสร็จทั้งสองฝั่งแล้วก็จะเป็นการ ใส่แบตเตอรี่นะครับ ที่ตัวลำ แบตเตอรี่จะถูก ใส่ที่ด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีสายรัดแบตเตอรี่อยู่สองเส้นนะครับ พอใส่แบตเตอรี่เข้าที่แล้วเราก็ ดึงสายรัด รัดให้แน่นนะครับ พอใส่แบตเตอรี่เสร็จ เริ่มทำการเปิด รีโมทคอนโทรลนะครับ โดยการกดปุ่มตรงกลางค้าง แล้วก็เสียบแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่จะเป็นการใช้แบตเตอรี่สองก้อน เราจะเลือกสาย บวกกับลบของแต่ละก้อนคือแดงกับดำ เสียบใส่ ระหว่างสองก้อนนะครับ แดงต่อดำนะครับ แล้วก็ต่อ สายดำที่เหลือ เข้ากับตัวเครื่อง หลังจากนั้นก็เสียบขั้วแดงนะครับ ทีนี้ ก็รอให้สัญญาณไฟท้ายเครื่อง ขึ้นสีเขียวกระพริบ รัวๆนะครับ